เปิดเรตติ้ง สืบลับหมอระบาด ณเดชน์ คิม หวนคู่ในรอบ 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นการโคจรกลับมาเล่นคู่กันอีกครั้งในรอบ 10 ปีเลยเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนโวเทมัส หลังได้มาร่วมงานกันอีกครั้งในละคร สืบลับหมอระบาดทางช่อง 3 หลังเคยร่วมงานกันในละครแรงปรารถนาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่เมื่อ comeback มาคู่กันในรอบ 10 ปี เรตติ้งกลับไม่ปังเท่าที่ควร เพราะได้เรตติ้งเปิดตัวไปแค่ 2.6 ก่อนจะขยับขึ้นมาเป็น 2.7 ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ดีค่ะ ต้องขึ้นอีก เราว่ามันสนุกขึ้นทุก EP ไปอ่านในพันทิปมาเขาบอกว่านางเอกน่ารำคาญมาก แต่ส่วนตัวว่าไม่เลย คิมเล่นเป็นธรรมชาติมาก บทไม่ได้น่ารำคาญเลย เพราะเจนจีราก็เหมือนนักข่าว ทุกวันนี้เลยนะ ที่อยากได้ข่าวมาก ชื่นชมคนเขียนบท ชื่นชมพี่อ้อม นักแสดงมากๆ เรารักละครเรื่องนี้สุดๆเลย อาทิตย์หน้าขอเรตติ้งต้องพุ่งแล้วนะ อาทิตย์หน้า3ต้องมา ช่วงนี้ข่าวการเมืองมาขอบคุณค่ะแอด แอบผิดหวังนิดหน่อยตอนดูทีเซอร์คาดหวังมากไป ละครสนุกมากค่ะ คิมเบอร์รี่ณเดชน์เคมีดีน่ารัก ละครดีคุณภาพคับจอมากค่ะ สามารถแน่จันหน้าตามต่อแต่ละตอนจบไวมาก ดูสดทุกตอน รอละครจันทร์อังคารหน้า ดีค่ะ ตามต่อไป ดีใจนักข่าวเจนสุขุมขึ้นหน่อยแล้ว เรตติ้งต้องขึ้นอีก 10 ปีเคมีไม่ขึ้นสนิมของจริง ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยแหละค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมองว่าแม้จะมีตัวละครที่น่าขัดใจอยู่บ้าง แต่ละครก็สนุกดีและดำเนินเรื่องเร็ว และจากตรงนี้ก็ทำให้หลายคนมองว่าเรตติ้งน่าจะขยับไปได้มากกว่านี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้นักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ